สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ มา เริ่มงานใหม่หลังปีใหม่นะฮะหลังจากที่พี่เบียร์กลับมาจาก วานรนิวาส กลับไปนานเลยนะฮะกลับไปนานเลย กลับมารอบนี้ก็มาเก็บงาน ปูกระเบื้อง เสา FC ตรงแท่น แล้วก็มีแท่น ของ พระพุทธเมตตาด้วย แล้วก็งานหนึ่งที่ทำเพิ่มก็คือตรงฝ้าใน FC ฝ้านี่ผมซื้อมา2แบบนะฮะตรงกลางจะเป็นแบบเรียบนะฮะแบบเรียบตรงกลางจะเป็นแบบเรียบ แล้วก็จะมีตรงขอบเนี่ยจะมีรูนิดหน่อยนะฮะ รูนิดหน่อยจริงๆมันก็ลมมันก็โกกเนี่ยแหละมันไม่ได้ มี อับอะไรหรอกแต่ว่าไหนๆก็ เขามีให้เลือกก็เลือกแบบนั้นนะฮะ ก็ตรงกลางจะเป็นแบบเรียบตรงขอบจะเป็นแบบมีรู เสริมนิดๆหน่อยๆนะ FC วันนี้พี่ทุยก็ เริ่มนะฮะ 2-3 วันที่แล้วนี่พี่ทุยก็ แก้งาน พื้นบ้าน ศาลา ไม้ให้กับคุณพ่อนะฮะ ทำไป ประมาณ
นี่มา3 วัน
อ๋อไปปูกระเบื้องด้วย อ๋อมีรับจ็อบด้วยโอ้โหพี่ทุยรับจ็อบ ข้างนอกด้วย FC ชื่อเสียงโด่งดังนะฮะเพราะว่า ตอนที่ทำบ้านให้ผมเนี่ยช่างมีชาวบ้านเขาก็มาถามอยู่ว่าช่างมาจากไหน เขาก็สนใจอยากให้ทำ ก็เลยมาติดต่อพี่ทุย อ๋อมาติดต่อไปแล้วไปทำปูกระเบื้องร้านมินิมาร์ทเพิ่นปูใหม่เลยบอกพี่ทุย โอ้ นี่นะฮะ ก็ได้รับจ็อบ นี่นะ FC แล้วก็อันนี้ก็เป็นแผ่นยิปซัม แบบเรียบ จะปูตรงกลางข้างบน นะฮะปูด้านบน ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ FC เสร็จงานนี้ก็คงพักไว้ก่อน อันนี้ก็คือจบแล้ว รออีกสักหลายเดือนก่อนรอให้น้องเขาโตก่อน เผื่อบางทีผมมาผมก็จะได้มา กับน้องเขาเพราะว่าตอนนี้คือออกมาไม่ได้เลยสิเดี๋ยวมาแอบดู
เออก็ไม่งั้นดอกฮอดยาม
ลูกๆอยู่ยังไงนะฮะลูกๆอยู่ยังไง โอ
พี่เก้ล
มิเกลเขากำลังคุยกับสิงสาราสัตว์
พี่เกลคุยกับสัตว์บ่
มิเกลอยู่คนเดียวได้แล้วนี่
เออนอนคนเดียวคุยคนเดียว เออ
เล่นคนเดียวไม่ต้องให้ใครอุ้มก็ได้โอ
เนาะช่วยตัว้เองได้เนาะ เนาะ
เมื่อกี้ไปที่นามานะฮะไปดูพี่ทุยทำศาลา
เสร็จยัง
ก็กำลังทำอยู่แม่ ก็ คิดอยู่ว่าเอ๊ะลูกๆอยู่กันยังไงนะเนี่ย พอกลับมาก็เจอแม่นะฮะแม่เมื่อกี้ทำอะไรบ้าง
อาบน้ำให้หลาน
อาบน้ำให้หลานเป็นไงบ้างหลานดูแลดูง่ายไหม
ก็เลี้ยงง่ายขึ้นเยอะ
ยังไง
เพราะว่าเพิ่นเล่น ตื่นขึ้นก็เล่น มองนั่นมองนี่ เหมือนตื่นเต้น
เหมือนตื่นเต้นตลอดเวลา นี่นะ FC
มี
เรา
มังกรก็สระผมให้แล้ว
มังกรก็สบายหัว
สบายหัวเลย แต่ยังไม่เกลี้ยงเท่าไหร่
แล้วก็อื้อต่อ
ต้อง
มังกรเป็นไงบ้าง
สระหัวแล้วก็นอนไม่
โอ
ได้กินนม้ก็นอนเลย
ย
ย่าหน่อยพาไปช้อปปิ้งจนหลับ
แย่หน่อยทำความสะอาด
เดี๋ยวค่อยสระอีกบามือสระเอา
หรอ
วันนี้หล่อนะเนี่ย
เพราะว่าเสียวเกียงมือเดียวพอได้มันโดน
นี่ มิเกลครับโอ้โหจำพ่อได้แล้วนี่
มิเกล
จำเสียงพ่อได้
แนมนำ
จำเสียงพ่อได้นะลูก
อันนี้ได้สาอยู่บนนี้ กำลังมีเนี่ย
<laughs>
นี่
นี่เขามองนะ FC เขามองของเล่นอารมณ์ดีมิเกลเป็นเด็กอารมณ์ดี ยิ้มตลอดทั้งวันนะฮะ
มิเกลเป็นเด็กมีเหตุผล ไม่ร้องไห้งอแง ถ้าไม่หิวนมแล้วจะไม่ร้อง มังกรก็เหมือนกัน
มิเกลฝันเรื่องอะไร
ชวนคุยเรื่องตลอด
เดี๋ยวผมจะเล่านิทานให้มิเกลฟังนะฮะ
เดี๋ยว FC ว่า <laughs> หันไปข้างเดียวน่ะ
ส่งยิ้มให้พ่อหน่อยมิเกล ติ้งนิ่งยิ้มหวาน
<laughs>
ครับ เป็นไงวันนี้สบายดีไหม พ่อไม่อยู่ ดูเนี่ยดู โมบายเนี่ย ง่วงแล้วเหรอ ทีเดียวทีเดียว จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ ฮัลโหลฮัลโหล
แม่เมื่อเด้อ
ฮัลโหลฮัลโหล เป็นไงเมย์อยู่บ้านทำฝึกอะไรน้องบ้างเนี่ย
เมื่อกี้ให้นมลูกก็ คุยเล่นกัน แล้วก็ <laughs> กำลังไปอึ ก็เลย แอบสอนให้พูดแม่ เขาก็ เอ๊ะอย่างนี้เลยนะ
อ๋อตามสันตาม
ตาม
จำนวนพยางค์
เขาเรียกว่าตามโทนเสียง
ตอนเสียง มิเกลเขาอยากจะคุยด้วย โอ้เดี๋ยวมิเกลพ่อสัมภาษณ์คุณแม่ก่อนนะ
อืม
แม่พ่อแม่สัมภาษณ์พ่อสัมภาษณ์คุณแม่ก่อน ยังไงได้ไหมแล้วเขาพูดออกไหม
เขาก็อย่างนี้
เอาลองทดสอบดูดิ
แต่ว่าทำนองเขากำลังเบ่งอืออยู่
อ๋อ
มังกรครับ มังกรครับ มังกรครับ
พ่อ
มังกรครับถ้าแม่ฝึกแม่ก็จะแอบฝึกว่าแม่ก่อน <laughs> แล้วค่อยพ่อ
โอ้ยมิเกล นี่ก็บอกว่าพ่อไปไหนมาเนี่ยหนูอยากจะเล่นด้วยตั้งนานแล้ว โอเคมาหามิเกลดีกว่า รายงานตัวหน่อยครับ เมื่อเช้าพ่อสอนอยู่นะ สอนมิเกลพูดอยู่พ่อ พ่อ พ่อคะ
เอา พ่อ
พ่อคะ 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 ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน พ่อคะ พ่อคะ ดูตามปากพ่อนะ พ่อคะ พ่อ แม่
แหม
พ่อ
มาตอนเนี้ย ฝึกว่าแม่แต่ถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวก็พ่อ
<laughs> พ่อ เมื่อเช้ายังพูดอยู่เลยลูก พ่อ พ่อคะ พ่อ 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 พ่อขา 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 <coughs> พ่อขา กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขังคอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดีชอฉิงยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งยิ้มยิ้มแฉ่งชอช้างวิ่งหนีชอโซ่ล่ามทีชอกระเชอคู่กัน อุ้ย อะไรดันท้องดันตูดเหรอลูก พ่อ อืม อืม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  พ่อ เอา พ่อ
พ่อไปแปรงฟันก่อน <laughs> ลูกบอก
พ่อคะ พ่อคะ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองทำอะไรสนุกสนุกนะฮะก็คือจะ เล่าเรื่องนิทานเรื่อง Snow White แต่ว่าตัว character ของการ์ตูนเนี่ย ผมจะใช้ น้องมิเกลนะฮะมิเกลเป็นดารา
สโนไวท์
มิเกลเป็นสโนไวท์นะลูกวันนี้ พ่อจะเอามิเกลเนี่ยเป็น character ของตัวละคร ในเรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด พ่อจะเล่าให้ฟังก่อนว่า เรื่องมันเป็นยังไงนะ ลูกจะได้รู้ว่าเอ้ยยักคิ้ว ลูกจะได้รู้ว่า นิทานเรื่องนี้เอา character ของหนูไปเนี่ย เอา character ของหนูไปเนี่ย พ่อเอาไปทำอะไรบ้างนะ ค่ะโอ้ขอฟังเลยฟังเลยเนาะ อยากจะฟังแล้วกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีสาวน้อยคนหนึ่งชื่อว่าสโนไวท์เปลี่ยนเป็นมิเกลไหมสโนไวท์เนาะสโนไวท์เดี๋ยวพ่อจะเล่านิทานให้ฟังนะลูก กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสาวน้อยคนหนึ่งชื่อว่าสโนไวท์อาศัยอยู่ในป่า เลื่องชื่อด้วยความที่ว่าเป็นสาวน้อยที่มีความสวยงามยิ้มก็หวาน จริงจริงจริงสาวน้อยยิ้มหวานแต่มีแม่มดตัวหนึ่ง อยากได้ความงามนั้นและก็อิจฉา เพราะว่าถ้าสโนไวท์ไม่อยู่ แม่มดก็จะเป็น สาวที่งามกว่าอันดับหนึ่งของโลก แม่มดก็เลยออกอุบาย เอาแอปเปิล
เริ่มน่ากลัว
เอาแอปเปิลมาให้สโนไวท์ อุ้ยน่ากลัวแล้วเหรอ ทีนี้เนี่ยสโนไวท์ก็เลย หลับ อยู่ในโลงแก้ว แต่โชคดีที่ว่าสโนไวท์ สโ
ละมู
นไวท์มีเพื่อนเป็นคนแคระทั้งเจ็ด
อ่ะกดปุ่มก่อนกดปุ่ม
โอ้ โอ้กดปุ่มกดปุ่ม
กดปุ่มนี้หวาน
กดปุ่มยิ้มหวานติ๊งติ๊ง ติ๊งติ๊ง หนูง่วงแล้วค่ะหนูจะนอนแล้วโอเคท้ายที่สุด
สรุปเลย
สรุปเลยกันมีเจ้าชาย มาจูบสโนไวท์มีเจ้าชายนะฮะ มาจูบสโนไวท์ทำให้สโนไวท์ กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมา เฮ้ย น่าตื่นเต้น ฟื้นคืนชีพขึ้นมา และแล้วทั้งสองก็ไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
เอางั้นเอาพระเอกเป็นใครอะปะ
ฮะให้เป็นปาก <laughs> เออ มิเกลโอ้ยมิเกลง่วงแล้วค่ะโอ้ไม่ดูแล้วเหรอไม่ฟังแล้วเหรอ อนานคือถ้าเขาไม่สบตาเราเนี่ยแล้วก็หันไปทางอื่นแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาเริ่มที่จะเหนื่อยที่จะเบื่อแล้วอะไรเงี้ยเขาเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ย จะนอนบ่ลูก นอนบ่ครับ
กินนม
นอนบ่ครับ โอ้ยฟังนิทาน จนเบื่อแล้วเนี่ย มิเกล อ่ะโอเคนิทานเรื่องนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาน้อง มิเกลนะฮะ มาเป็น character ในนิทาน